สวัสดีครับพบกับช่องลุงเดียนะครับ ทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิ๋งนะครับผม อัปเดตนะครับ สายๆก่อนเที่ยงนะครับผม เด็กๆก็หลับปุ้ยกัน
เหล็กเสาเจ้ามีทำไหนกันสิพ่อแม่นบ่ บ่เฮ้ย เหล็กเสาเจ้าแค่นี้แม่นบ่ เหล็ก พ่อเหล็กเสาพ่อหมดแค่นี้บอก
ช่างราวบันไดนะครับผมเนาะสแตนเลส วันนี้เข้าด้วย ขี้เกียจเดินเหยียบบันไดครับผมเขาทา อยู่รีเทนไว้สวยๆ คือเหยียบได้แล้วนะครับ แต่ว่าอ้อมดีกว่า ดูครับนะเจ เจใหญ่ครับผม อืม ขยันเชียวเวลาเขาจับกล้อง เห็นไหมครับ
ใช่ไหม ขยันที่สุด
<laughs> ขยันที่สุด อืมจะมาเก็บงานบันไดนะครับผมเนาะสแตนเลสราวบันได อืม นี่นู่นครับ หัวหน้าช่างนะครับ เสื้อสีแดงกำลัง งัดเหล็กอยู่ ไม่ใช่ดัดนะครับนั่นงัด ส่วน เตรียมคานนะครับ เตรียมหลุม เตรียมต่อหม้อ ทีมงานจรวด
ไปงั้นเหรอ เจ๊ก็ไม่ได้ตังค์ ค่าแรงก็เยอะกว่าเพื่อนทำงานอื่นเยอะ
วันนี้ก็จะติดราวบันไดตัวนี้ด้วยนะครับผมเนาะ น่าจะเป็นช่วงบ่ายๆนะครับน้องช่างบอก ยังไม่กล้าเหยียบยังเนิร์ดๆอยู่ บันไดห้องครัวขึ้นชั้นสองนะครับ แต่ว่าตกแต่งตัวนู้นก่อนนะครับ เอฟ ซี ตกแต่งตัวหลังบ้านก่อน โอ้
งานดัดปอกเดินจบไปวัน
เอานี่ เจ้าขี่รถออกไปเบิ่งร้านกะเพราต้นนาอาหารบ้านไปจองขายกะเพราอยู่
นี่ครับ งานสเตนเลสนะครับ เอาได้แล้วครับผมเนาะเพราะว่า บายๆนะครับเดี๋ยวจะลงมือนะครับผมเดี๋ยวอาจจะอัปเดตให้ดูนะครับ เอฟ ซี เนาะ ว่าติดแล้วมันจะสวยขนาดไหนนะครับ อันนี้เอาราวด้านหลังนะครับกับด้านบนตกแต่งก่อนนะครับผมเนาะ มันเหลือเก็บนิดๆหน่อยๆนะครับส่วนบันไดด้านด้านหลังบ้านแล้วก็ด้านบน ส่วนนี้ครับตัวนี้เดี๋ยวช่วงบ่ายเนาะเดี๋ยวอัปเดตให้ดูเสร็จยังไงแบบไหนสวยงามไหม จะอัปเดตให้ เอฟ ซี ดูนะครับผมเนาะ นี่ ครับผมสำหรับ ด้านหน้าก็ฉาบกันเหมือนเดิมใกล้เสร็จแล้วนะครับกำแพงด้านหน้า นี่ครับ ช่างราวบันไดสแตนเลสนะครับผมเนาะ นู่นด้านหน้าก็ขึ้นปูนหมดแล้วนะครับผมนะทั้งนอกทั้งในเตรียมตัวตกแต่ง อืมดูบิดขี้เกียจ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้แค่นี้นะครับผมนะอัปเดตได้ดูนะครับความคืบหน้าของราวบันไดนะครับผมนะ จังสเตนเลสก็เข้ามาแล้วด้วยนะครับส่วนทีมงานเจจำปีก็ลุย นะครับ ก็อย่างที่บอกครับผม ด้านหน้าก็ขึ้นปูนจาบเก็บ จับเลี่ยมแล้วก็ พนักงานสามสี่คนก็ ดัดเหล็กผูกเหล็กไว้รอนะครับผมว่าขุดหลุมแล้วก็เทเลยนะครับ เพราะว่าหน้าฝนกับผมถ้าขุดหลุมรอไว้นี่อันตรายครับผม เกิดแต่ล่มลงมาฝนตกหนักๆทีนี้แหละงานเข้าครับผม โอเคครับแกก็วางงานตะกี้ก็นั่งคุยกับแกอยู่พักนะครับ แฟนเจจำปีนะครับแกว่าแกเคยมีประสบการณ์นะครับผมเนาะ ขุดหลุมรอไว้ เรียบร้อยเลยครับถล่ม โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้แค่นี้นะครับนี่ความคืบหน้าได้เกี่ยวกับงานบันไดนะครับสแตนเลสนะครับ รัว ราวนะครับผมนะจะอัปเดตได้ดูอีกทีนะครับติดแล้วจะสวยไหมครับตั้งแต่ห้องครัว ขึ้นชั้นช่องนะครับผมเนาะ พอดีช่างก็ไม่กล้าเหยียบก็คิดว่ายังไม่แห้งครับแต่จริงแห้งแล้วนะครับผมนะ โอเคครับเจอกันใหม่คลิปหน้ากับสวัสดีครับผม